สักเล็กน้อย ในส่วนของแรงบันดาลใจในการที่เรามาร้องเพลง ตั้งตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรีค่ะ
ก็คือคุณพ่อเป็นนักดนตรีบ้านเป็นดนตรีอยู่แล้วก็เลยมีดนตรีในสายเลือดเนาะแล้วเรารู้ตัวเองเมื่อไหร่คะว่าเราร้องเพลงเพราะ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยเราก็ร้องเพลงเพราะมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วเรามีมีใครเป็นไอดอลไหมคะ
พี่ประแป้งพลอยชมพู
อ่าประแป้งพลอยชมพูนะคะคนต่อไปนะคะเรามีตั้งเป้าหมายในการร้องเพลงไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะต้องถ้าเป็นศิลปินค่ะ หรือว่าถ้าไม่เป็นศิลปินก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มีงานได้ออกคอนเสิร์ต
อ่าก็มีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำตามเป้าหมายแล้วมีใครเป็นไอดอลไหมคะ
มีครอบครัวค่ะ แล้วก็แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ แล้วก็พี่พี่ที่เป็นนักร้องนำที่โรงเรียนด้วย
อ่าก็คือยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วเราฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบค่ะ แต่ว่าตอนแรกไม่ได้ร้องเป็นเพลงลูกทุ่งค่ะ เคยร้องเป็นเพลงไทยเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ร้องควบคู่ทั้งสองอย่างค่ะ
โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะร้องเพลงไทยเดิมได้ด้วยนะคะเก่งมากขึ้นไปอีกนะคะเพลงไทยเดิมก็ค่อนข้างที่จะยากมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสุดหล่อหนึ่งเดียวในค่ำคืนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เต้นยังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับตอนนี้ไม่แล้วแล้วก็เราเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
หกขวบครับ
หกขวบเลยนะครับแล้วเรามีทำไมเราถึงแบบตั้งเป้าหมายที่เราจะมาร้องเพลงครับ
เพราะว่ามันเวลาร้องแล้วมันมีความสุขครับ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นงานได้ครับ
ตอนแรกก็ร้องเล่นๆเนาะร้องไปร้องมาก็รู้สึกชอบแล้วก็นำความชอบมาสร้างรายได้เนาะเก่งมากๆเลยนะคะแล้วเรามีไอดอลไหม
พี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
โอ้ราชาแห่งลูกทุ่งนะคะดูมาตั้งแต่เด็กใกล้ๆกันเลยค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างเราร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
เพิ่งร้องปีที่แล้วค่ะ
เพิ่งร้องปีที่แล้วนะคะพอขนาดนี้เลยแล้วเรามีแรงบันดาลใจอะไรในการที่เราจะมาเป็นนักร้องคะ
เป็นความชอบแล้วก็มีแรงบันดาลใจ
ไม่มีแรงบันดาลใจชอบอย่างเดียวใจรักอย่างเดียวเลยค่ะพี่เพราะว่าใจรักแล้วก็ฝึกฝนเนาะตั้งใจฝึกฝนจนพัฒนาจนมาประกวดได้นะคะยอดเยี่ยมมากเลยแล้วเรามีใครเป็นแบบต้นแบบไหมคะ
พุ่มพวงค่ะ
อ่าแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเป็นต้นแบบซึ่งก็เป็นต้นแบบของน้องๆหลายๆคนนะคะซึ่งแม้ท่านจะลาลับไปแล้วนะคะก็ยังเป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้เดินรอยตามนะคะอ่าคนสุดท้ายนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ แล้วก็เราร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ตั้งแต่หกขวบค่ะแต่ว่าตอนแรกหนูร้องเป็นเพลงสตริงค่ะ
ร้องเพลงสตริงแล้วเราเราได้มีการไปประกวดไหมคะ
มีค่ะได้ไปงาน วาย ที เอ็ม ของดนตรียามาฮ่าราชบุรี
แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนสายคะ
อยากลองอะไรใหม่ๆค่ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงคะพอเปลี่ยนแล้วจากลูกทุ่งมาจากสตริงมาเป็นลูกทุ่งความยากง่ายแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างมากค่ะสตริงมันคือหนูถนัดแนวนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าลูกทุ่งก็โอเคพอพอได้ค่ะ
อ่าก็คือเก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะร้องสตริงแล้วมาร้องลูกทุ่งได้เนาะเพราะว่าลูกทุ่งก็จะมีลูกเอื้อนอะไรต่างๆนะคะแล้วเรามีไอดอลไหมคะ
พ่อหนูนี่แหละค่ะ
อ่ามีคุณพ่อเป็นไอดอลนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะสักครู่หนึ่งนะคะแล้วนะคะซึ่งก่อนอื่นเลยต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งห้าคนมากๆเลยนะคะถือว่ามีความมุ่งมั่นนะคะในการพัฒนาตนเองขึ้นมาสู่การเป็นนักร้องในวันนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณอัดอุทัยพัฒนศักดิ์ค่ะกรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรสงครามและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสมุทรสงครามเป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องๆค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะเช่นเดิมนะคะเราจะประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามรางวัลและรางวัลชนะเลิศเลยนะคะสำหรับรางวัลชมเชยคนแรกได้แก่เด็กหญิงสุชานุชประเสริฐค่ะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเปลี่ยนจากสตริงมาเป็นลูกทุ่งในปีแรกได้เข้ารอบมาสู่รอบห้าคนก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะคะรางวัลชมเชยคนที่สองได้แก่เด็กหญิงบุษยมาศปรีดีกุลค่ะค่ะต่อไปนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะได้แก่ผู้ชายหนึ่งเดียวในค่ำคืนวันนี้ค่ะเด็กชายไทม์รัศมีค่ะและขออนุญาตน้องหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่นะคะก้าวขึ้นมาด้านหน้าค่ะขออนุญาตจับมือจับมือกัน นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นภาพถ่ายค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน ร้องเพลงลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ ยี่สิบหก ได้แก่ เด็กหญิงพิชยาภักดิ์วัฒนาจิรวัฒน์ค่ะ และแน่นอนว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่เด็กหญิงจิดาพัฒน์ แก้วสำอางค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอน้องๆขยับมาด้านหน้าค่ะ ขยับขยับนะคะ ค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้น้องที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ร้องเพลงทั้งสองเพลงเลยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านกรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คุณอัดนะคะ